Psycho G, it's a mad, insane, crazy world.
นายหอยทมิฬ นายหอยทมิฬ ไม่ใช่ นายหอยทมิฬ นะคะ คนละแนวกัน ของเราบ้ากว่า หลุดโลกกว่า อยู่แล้ว นายหอยทมิฬ หมายถึง ผู้มีวิชาอาคมเข้มขลัง มีหน้าที่ควบคุม หอย หรือกองทัพหอย ลงไปขายที่เมืองใหญ่ จะต้องเป็นคนมีฝีมือ ครบเครื่องเรื่องเดินป่า จึงจะเรียกว่า นายหอยทมิฬได้ บักจ่อย เป็นชาวบ้านแห่งหมู่บ้านหอยเจริญ เย็นวันนี้ ถือข้อง มานั่ง ตกหอย อยู่ริมตลิ่ง ของหนองน้ำแห่งหนึ่ง โดยหวังว่าจะนำหอยที่ตกได้ ไปทำแกงส้ม ทำหอยลอยแก้ว หอยแช่อิ่ม กินกันให้อร่อย ภายในครอบครัว ที่เหลือก็จะเก็บไว้ทำหอยแดดเดียว ปลาร้าหอย ส่งไปขายที่ตลาด อยู่กันแบบพอเพียง แต่ไม่ค่อยเพียงพอ ก่อนอื่น เราขอขู่ท่านว่า คลิปต่อไปนี้ ไม่มีคำว่า ขำ หัวเราะ ยิ้ม มีแต่ความน่ากลัว สยอง เป็นตาย้าน ดังนั้น เพื่อให้การดูคลิปได้อรรถรสมากขึ้น เราขอให้ท่านมีส่วนร่วมกับเรื่อง โดยการกรีดร้องดังๆ เป็นระยะ เมื่อดูคลิปของเรา ไม่ว่าจะอยู่ในที่ทำงาน ที่บ้าน หรืออยู่ตามถนน อยู่กับแฟน เมื่อถึงฉากน่ากลัว ให้ท่านกรีดร้องสุดเสียง ไม่ต้องอาย เพราะไม่ใช่การผิดบาป ไม่ผิดกฎหมาย ทุกคนที่อยู่รอบข้าง จะหันมามองท่านอย่างชื่นชม ไม่เชื่อลองทำดูตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้ท่านทดลอง กรีดร้อง รับรองว่าผู้คนจะมองท่านอย่างชื่นชม อยากรู้จัก อยากคุย แม้แต่คุณหมอ ก็อยากรู้จัก คิดดูก็แล้วกัน
ฉันนั่งตกหอยอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงๆหอยบ่อสแตกเหยื่อ
ขณะที่บักจ่อยกำลังนั่งเซ็ง เพราะตกหอยยังไม่ได้สักตัว ทิดแห้งก็เดินแบกแหผ่านมาพอดี ทิดแห้งจึงร้องถามด้วยความสงสัย ว่าบักจ่อยมาทำอะไรแถวนี้ พอบักจ่อยตอบว่ามาตกหอย ทิดจ่อยก็หัวเราะอย่างขบขัน เพราะไม่เคยเห็นใครตกหอยมาก่อน
โอเนอะ เห็นว่ากระบายทำอะไรแปลกๆ ตกหอยว่านี่แมะทำไปได้ ดูอย่างผมสิครับพี่ ผมมีวิธีที่ดีกว่า ตกหอยด้วยเบ็ด นี่ผมมีแหมาด้วย ผมจะหว่านแหจับหอย เห็นไหมครับว่ามันเท่ เก๋ จ๊าบกว่ากันเยอะ หัดพัฒนาบ้างสิ เฮ้ แหม ต้องให้บอก
พูดจบ ทิดแห้งก็เดินถือแหจากไป เพื่อหว่านแหจับหอย ทิ้งให้บักจ่อยนั่งตกหอยต่อไปด้วยความสงสัยว่า ระหว่างเอาเบ็ดมาตกหอย กับคนที่เอาแหไปหว่านจับหอย อะไรมันถูกต้องมากกว่ากัน ไม่ใครก็ใครละ บ้ากันไปข้างหนึ่งแน่ หว่านแหจับหอย หรือนั่งตกหอย โดยไม่ต้องใช้แห บักทิดแห้งต้องการโชว์สุดยอดแห่งการเหวี่ยงแหจับหอย เพื่อให้หอยเข้ามาในแห เดินลงไปในหนองน้ำอย่างงดงาม องอาจหว่านแหออกไปด้วยกระบวนท่าสุดยอด แหปราบหอย 10 ทิศ ท่านใดที่ต้องการกรีดร้อง ส่งเสียงร้อง เพื่อความเท่ สง่างาม ประทับใจ จ๊าบ ให้แก่ผู้คนที่อยู่รอบข้าง ใช้จังหวะนี้ล่ะ กรีดร้องดังๆ ตามเนื้อเรื่องได้เลยค่ะ เพื่อบริหารและพัฒนาสุขภาพจิตของท่านให้เป็นไปในทางที่ดี เชิญชวนทุกท่านเลยค่ะ ร้องได้ทุกที่ ทุกเวลา ทั้งสองหนุ่มนักล่าหอย ไม่ได้อ่าน ป้าย ที่ปากประกาศเตือนเอาไว้ ว่า หอย ดุห้ามจับหอยในบึงแห่งนี้ แต่ความจริงไม่ใช่ความผิดของทั้งสอง เพราะป้ายเตือน เพิ่งจะปรากฏขึ้น เมื่อครู่นี้เอง มันเลยเป็นกรรม ของทั้งสองคนที่มาเจอ ปีศาจหอย ดุอย่างช่วยไม่ได้ จากนั้น นางปีศาจหอยยักษ์ที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา หลังจากเป็นหอยจำศีลมานับร้อยปี ก็ไล่สองเกลอเพื่อจับกินเป็นอาหารทันที กินหอยมามากแล้ว ถึงเวลาชดใช้กรรม โดนหอยกินบ้างละ
มาให้หอยกินซะดีๆ
ทั้งสองไม่รอด ถูกปีศาจหอยจับตัวไว้ เตรียมถูกส่งเข้าปากนำเป็นอาหารชั้นดี โอ คน กำลังจะโดน หอย กินทั้งเป็น หลังกินหอย มาตั้งนาน คำถามชิงรางวัล ทั้งสองจะถูกปีศาจหอยกิน หรือไม่ กรุณาเลือกคำตอบด้านล่าง จากข้อใดข้อหนึ่งใน 4 ตัวเลือกด้านล่าง ตอบถูก ทันที ที่เฉลย เงินสดจะโอนเข้าบัญชีของท่าน 1 ล้านบาท ทันที ทันใดนั้นเอง เงาร่างของใครคนหนึ่งปรากฏ ดังพูดพราย รวดเร็วราวสายฟ้า ประกายโลหะ วาววับ มือทั้งสองของนางปีศาจหอย ถูกตัดขาดออกจากกัน สองเกลอจึงรอดพ้นจากการถูกหอยกิน อย่างหวุดหวิด
ข้าคือขุนหอย แต่หลายคนเรียกข้าว่านายหอยทมิฬผู้รักหอยยิ่งชีพ หน้าที่ของข้าคือควบคุมคาราวานหอย เดินทางไปสู่ทะเล ปลดปล่อยวิญญาณหอยให้กลับคืนถิ่น
เมื่อ ขุนหอย ปรากฏตัว ก็ถึงเวลาเฉลยคำถามเงินล้านของเรา มาดูกันว่าใครตอบถูกกันบ้าง คำตอบที่ถูกต้องคือ ตอบ ข้อ จอ จาน ค่ะ ท่านใดที่ตอบถูก เตรียมรับรางวัล 1 ล้านบาท ไปเลยค่ะ
วาย วาย คอยท้ายถึก
สำหรับท่านที่ทายถึก เอ้ย ทายถูก ท่านไม่จำเป็นต้องส่งเลขที่บัญชีให้เรานะคะ เพราะเราจะรู้เลขที่บัญชีของท่านโดยอัตโนมัติ เพราะถ้าท่านยังอุตส่าห์ตอบถูกได้ เราก็สามารถรู้เลขที่บัญชีของท่านได้เหมือนกัน เอาสิ เอาสิ ฮ่าฮ่า เข้าเรื่องของเราต่อไป หลังจากมีการแจกรางวัล ให้ผู้ที่ติดตามช่องของเราไปมากมายหลายล้าน ปีศาจหอยที่ถูกตัดมือ หลังจากมีท่าทางตกใจเพียงชั่วครู่ มันก็ตั้งตัวได้ เริ่มสยยิ้ม มือที่ถูกตัดขาด ค่อยๆ งอกใหม่ออกมา เป็นมือใหม่อย่างสมบูรณ์ นี่เป็นเพราะปีศาจหอยจำศีลอยู่ในบึงเป็นเวลานาน จนแก่กล้า เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา การต่อสู้ระหว่างปีศาจหอย กับนายหอยทมิฬเริ่มต้นขึ้น ปีศาจหอยใช้พลังหอย พ่นใส่อย่างต่อเนื่อง นายหอยทมิฬใช้หมวกต่อต้านพลังหอยอย่างเต็มที่ แต่ว่า พลังหอยช่างมากมายมหาศาลเหลือเกิน หลังจากการโจมตีด้วยพลังหอย อันรุนแรง สถานสะเทือนเลื่อนลั่น พอฝุ่นควันสงบลง ร่างของนายหอยทมิฬลุกขึ้นมานั่งสงบนิ่ง พร้อมอาวุธชนิดใหม่ในมือ ใช่แล้ว สู้ต่อไป นายหอย เป็นคนจะยอมแพ้หอยไม่ได้ เดอะหอย มัส โกออน และทันทีนั้นเอง เสียงพิณพิฆาตหอยก็เริ่มดังขึ้น กึกก้องกังวานมาจากรอบทิศ โอ นี่คืออานุภาพของ พิณพิฆาตหอย อันร้ายกาจบาดใจ ปีศาจหอย ได้ฟังเสียงพิณพิฆาตหอย ถึงกับตัวสั่นสะท้านด้วยความตกใจ นี่มันอะไรกัน แต่พอได้สติ ไม่เสียทีเป็นจอมมารหอย ได้เรียกกีตาร์ปีศาจออกมาเล่น ต่อต้าน ต่อสู้กับ พิณพิฆาตหอยทันที หลังการต่อสู้อันดุเดือด พิณกับกีตาร์หล่อหลอมเข้าด้วยกัน กลายเป็นเครื่องดนตรีแนวใหม่ นั่นคือ พิณต้า พิณเฮฟวี่ พิณเมทัล ดวงจิตของปีศาจหอย ส่วนที่ชั่วร้ายแค่สลายไป เหลือส่วนดี เข้าไปสิงสู่อยู่ใน ฆ้อง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ใส่สัตว์น้ำ ที่นายหอยทมิฬนำมาด้วย รอการปลดปล่อยสู่ทะเล เพราะหอยตัวนี้ คือ หอยนางสาวรม ที่พลัดหลงจากทะเล มาอยู่บนบก การช่วยจิตวิญญาณหอย ให้กลับคืนสู่ความสงบ คือหน้าที่ของนายหอยทมิฬนั่นเอง สองเกลอ ที่รอดตายหวุดหวิด สาบานว่าจะไม่จับหอยมาเป็นอาหารอีกตลอดชีวิต ส่วนนายหอยทมิฬยังคงออกเดินทางต่อไป เพื่อปลดปล่อยวิญญาณหอยที่ทุกขาเวทนา นำดวงจิตของหอยกลับสู่แหล่งที่มา สู้ต่อไปนะ นายหอยทมิฬ พลังอันยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับหอยอันใหญ่ยิ่ง จงนำความสุขสงบ กลับมาสู่โลกของหอยทั้งหลาย อย่าได้ยอมแพ้ สู้ต่อไป เด้อค่ะ